ค้นก็จะเจอลองก็จะรู้ครับมันคือการต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับหลายวิดีโอเลยแหละนะครับอย่างวิดีโอหมายเลขที่ผ่านมาเนี่ย3ขั้นก็คือการที่เราไปคิดเองว่าทำยังไงถึงจะดี ขั้นที่1นะครับขั้นต่อมาก็คือการที่เราเติมความรู้สึกฉลาดในเรื่องของความรู้สึก รู้สึกดีคิดดีพูดดีทำดีนะครับลองไปทำดูนะครับ เติมความรู้สึกเข้าไปจากนั้นเนี่ยความมั่นใจ การที่เรา ไปทำลดเสียเพิ่มดี ฉลาดสร้างสรรค์ประโยชน์นะครับ ตั้งใจเข้าใจทำได้เชี่ยวชาญนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีเนี่ยคือแรกๆของการทำความดีเนี่ย บางครั้งมันอาจจะ งั้นๆน่ะ แต่หลังจากที่มันสะสมต่อเนื่องนะครับ ความเพียรพยายามความรู้ความสามารถทั้งหมดอยู่บนพื้นฐานของการทำความดีเนี่ยมันจะแน่นและดีและเติบโตมันก็คือเป็นลักษณะของพลังดึงดูดแรงดึงดูดพลังดีดึงดูดนะครับก็ เอาไปทำดูนะครับ แค่ไปคิดแค่ไปทำ ฉลาดเรื่องความรู้สึก ฉลาดมั่นใจนะครับ3ขั้นเอาไปลองด้วยตนเองนะครับจากนั้นครับ3เซต เซตที่1คือ อันนี้ต้องไปทำจริงจริงๆจังๆ จาก3ขั้นนั้นนะครับ3เซตก็คือเซตแรกมีอยู่3ข้อ ค้นได้ดียิ่งขึ้นฉลาดทำได้ดียิ่งขึ้นฉลาดติดเครื่องได้ดียิ่งขึ้นอันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆเพื่อกระจ่างเซตนี้ด้วยตนเองต่อไปเซตที่2ครับ ฉลาดตอบโจทย์โอ้โห มันตอบโจทย์นะครับ ฉลาดจัดการทรัพยากรฉลาดเจริญยกระดับและหลอมรวม ก้อนนี้เซตที่2ไปลองเองจากนั้นครับเซตที่3ครับ มันเข้มข้นขึ้นก็คือการที่เรา ฉลาดไม่ว่าฉลาดขอกันดีๆนะครับขอเลือกนะครับ พร้อมที่จะเข้าประเด็นกับคนที่ เข้าประเด็นจริงจังนะครับ แล้วมาช่วยกันให้ดียิ่งขึ้นช่วยกันทำกิจการของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นช่วยกันไปติดตั้งติดเครื่องกัน ช่วยกันได้ถึงฝั่งส่งเสริมกันไปเรื่อยๆเกิดกระแสของการช่วยเหลือส่งเสริมกันได้ดีจริงๆจากนั้นครับ เซตที่3นะข้อ2ก็คือฉลาดแนบสนิทกับสิ่งที่ดีกับสิ่งที่เป็นคลื่นเป็น ความทรงพลังที่ดี การเข้าถึงอาการทางจิตที่ดียิ่งขึ้นนะครับฉลาดในเรื่องของอาการทางจิตที่ดียิ่งขึ้นแต่ทั้งหมดต้องไปจ่ายเวลา คือแนบสนิท กับมันอย่างเช่นเราจะรู้ว่าการหายใจดีทำยังไงเราจะ ก่อตัวอารมณ์ความรู้สึกและคลื่นพลังงานที่ดีมันทำไม่ได้หรอกแต่ต้องไป สนใจใส่ใจแนบสนิทกับมันดึงตนเองดึงทั้งความคิดความรู้สึกจากที่มันไม่ดีมาอยู่กับเบาๆสบายๆแล้วค่อยก่อตัวคลื่นความรู้สึก คลื่นหรือความทรงพลังที่ดีนะครับก็ต้องย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็ทำนะครับทำได้ก็ทำได้ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับต่อไปข้อ3ครับ ฉลาดกำหนด โดยเลียนแบบ หลักของมโนมยิทธิ มันเหมือนกับเราอยากรวยเราอยากทำได้เราอยากดีแต่ทำไมเราทำไม่ได้จริงๆแล้วมันเป็นขั้นบันไดที่ต่อเนื่องมาตามลำดับฉากสำเร็จเรื่องการเป็นขั้นนะครับเรื่องการติดเครื่องนะครับการที่เราเข้าใจชีวิตว่า มันมีส่วนที่เป็นสัญชาตญาณ2กลุ่มนะครับฝั่งที่เป็นเพื่อความอยู่รอด ฝั่งที่เป็นการสืบพันธุ์หรือเรื่องเพศมันเป็นตามธรรมชาติแต่การที่เป็นมนุษย์เนี่ยการที่เราไปเจริญปัญญาเจริญจิตนะครับ ยกระดับพลัง อภิปัญญาอภิจิตคือทั้งหมดเกิดจากอะไรครับ เราคู่ควรที่จะทำมัน เรา คนเนี่ย ฝึกเรียนรู้จนเก่งแล้วสอบได้เพราะคู่ควรที่จะสอบได้เราคู่ควรแล้วเราจะกำหนดให้คู่ควรได้ยังไงครับก็คือเราไปฝึกกำหนดโดยหลักมโนมยิทธิก็คืออย่างเช่น เด็กเนี่ยโอ้เล่นเกมอย่างเดียวสมองติดเกมเลยแต่ถ้าเขามาเริ่มกำหนดว่า เขาจะหยิบหนังสือขึ้นมาเปิดอ่านวันละ5นาทีโดยตั้งใจว่า จะคุ้นเคยและอ่านหนังสือได้ดียิ่งขึ้น วันหนึ่งเนี่ยถ้าเขาเข้าใจหลักความรู้สึกหลักการติดใจหลักการสนุกหลักการปรับอารมณ์อาการทางจิตเพื่อให้รู้สึกสนุกเข้าถึงคุณค่าอ่านหนังสือได้ดียิ่งขึ้น เขาก็ย่อมได้ประโยชน์แต่มันคือหลักมโนมยิทธิก็คืออะไรครับกำหนดแล้วทำตามที่กำหนด ใจมันจะเคยชินกับการกำหนดแล้วทำได้ตามที่กำหนดแต่ไม่ได้บอกว่ากำหนดแล้วต้องไปทำให้ได้นะครับกำหนดแล้วตั้งใจทำให้ได้ ตั้งใจดีแล้วการที่ตั้งใจดีแล้วในครั้งแรก ความตั้งใจดีแล้วมันดียิ่งขึ้นอย่างเช่นตั้งใจว่าจะอ่านหนังสือได้เท่านี้ก็ไปทำตามนั้น การฝึกกำหนดจากเบาๆอย่างเช่นกำหนดว่าเราจะหาเงินได้วันละบาท หรือเราจะหาเงินปีนี้เนี่ยให้ได้ 5,000 บาทปีต่อไปก็เพิ่มว่าเอาสัก 10,000สิหาเงินมีเงินเก็บสัก 10,000 สิปีต่อไปมีเงินเก็บสัก 30,000 สิ หลักของมโนมยิทธิ เอาตามหลักตำราก็จะมีนะครับแต่หลักที่เราปรับใช้ได้กับทั้งทางโลกทางธรรมปรับให้มันเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปจากนั้นครับเซตที่4ก็คือมุ่งสู่การทดลองจริงการที่เราฉลาดสร้างสรรค์จริงๆยกระดับเพื่อพวกเราได้ดียิ่งขึ้นการที่ฉลาดช่วยกันทั้งหมด ให้เกิดจากความเต็มใจยินดีทั้งหมดครับ ท่านลองไปทำกันบ้านจากวิดีโอหมายเลขต่างๆลองเลยนะครับลองเลย ผมก็ลองแล้วก็เริ่มมาทำจริงอะแหละเพราะว่ามันก็สอนเราคือตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เรากำหนดแล้วไปทำตอนนี้เป็นเรื่องที่เราไม่คิดมากไม่ว่าใครเลยใจไม่ดิ้นอะไรประมาณนั้นนะมันก็จะไปเรื่อยผมนึกถึงอย่างหนึ่งก็คือคำว่าทีม ทีมที่มาสนุกและดีกับการสร้างสรรค์จริงๆ ทีมยังไม่พอสถานีที่มาสนุกและดีกับการสร้างสรรค์จริงๆแต่ใครล่ะที่จะเจียมตัวแล้วเล่นจากจุดเล็กๆมันเหมือนกับ พ่อแม่ทุกคนเนี่ยอยากให้ลูกเก่งวิชาการ แต่การเก่งวิชาการคืออะไรครับคือการสนุก ยกตัวอย่างวิชาคณิตศาสตร์นะจากขั้นคณิตศาสตร์จากเล็กๆเข้าใจในเรื่องของจำนวนจากธรรมชาตินะครับมีหมวกกี่ใบลูกมีหมวก2ใบ นี่คือคณิตศาสตร์ขั้นแรกๆนะลูกหนูลองสอนพ่อแม่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ที่หนูเข้าใจในขั้นแรกๆสิอะไรประมาณนั้นเขาก็เล่นไปจากนั้นขั้นต่อไปก็เริ่มบวกลบคูณหารเริ่มอะไรไปแต่มันคือการเล่นกัน ผมกำลังพูดถึงทีม ที่มาฉลาดเล่นหรือฉลาดทำมาแหละ สร้างสรรค์เรารู้สึกดีกับมัน จากเล็ก ความเคยชินแบบนี้นะครับมันคือทีมและสถานียกตัวอย่างครับสถานีนี้ของเราก็คือถ้าเรามาเข้าช็อปนี้เข้าโกดังนี้ เราจะมาทดลองพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกัน เราจะมาทดลองหาโอกาสจัดสรรทรัพยากรเพื่อมาพัฒนาสิ่งดีๆเนี่ยการจัด ฉลาดจัดการทรัพยากรในเซตที่2ข้อที่2นะครับ เราจะมาจัดการทรัพยากรที่ดีร่วมกันแนวคิดนี้เกิดจากการที่ผมดูในสมาร์ทโฟนตรงนี้แหละก็คือดูว่า เขาเอาพลาสติกมาผสมกับคอนกรีต มาผสมกับซีเมนต์นี่แหละเพื่อกลายเป็นอิฐบล็อกที่แข็งแรงมากๆเปลี่ยนขยะ ให้กลายเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับก็คือเราไม่ต้องขยะไปทิ้งให้เป็นมลพิษแต่ เขาก็มาก่อเป็นอิฐแล้วอิฐเนี่ย ไม่ต้องไอเขาเรียกว่าไม่ต้องใช้เหล็กใช้อะไรนะครับ มันจะลงบล็อกกันเลยไม่ต้องใช้ปูนจากนั้นเนี่ยก็ฉาบปูนอีกทีนึงหรือจะฉาบเคลือบด้วยอะไรอีกทีนึงก็ได้เปลี่ยนขยะมาเป็นกำแพงมาเป็นโครงสร้างที่แข็งแรง ทุกท่านครับ คือเข้ามาผสมซีเมนต์ด้วยนะอย่าเอาพลาสติกมาอย่างเดียวนะครับมีกระบวนการที่แคนาดาทำนะครับตามวิดีโอผมก็มองว่า ชีวิต อาจจะเป็นการเล่นสนุกอย่างมีเป้าหมายก็ได้เรากำหนด ทีมกำหนดสถานีของพวกเราแปลว่าอะไรทุกคนก็ยังอยู่อย่างมีความสุขแต่ถ้าเข้ามาตรงนี้เราต้องมาร้องเพลงกัน ถ้าเข้ามาตรงนี้เราต้องมาวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์กัน กำหนดโซนก็ได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเราจะต้องมาดูหนังร่วมกันมันคืออะไรครับ คนเรายิ่งอยู่เยอะก็ยิ่งดีเมื่อทีมและสถานีเพื่อเนี่ยมันชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ทีมสถานีที่ฉลาดและสนุกกับการสร้างสรรค์ เพื่อ คำนี้นะครับ ถ้าขอร้องได้ก็อยากให้บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยเพราะว่าอะไรครับ มันคือรูปแบบหนึ่ง ของกิจกรรมการงานสร้างคน กิจกรรมการงานสร้างคนแปลว่าอะไรครับเราจะพาตัวเราเองเนี่ยไปผ่านกิจกรรมอะไรไปผ่านการงานอะไรถึงจะเป็นการสร้างสรรค์แต่ทีมและสถานีที่ สามารถเพิ่มความสนุกรู้สึกดีทำได้ดีแล้วสร้างสรรค์ยิ่งยิ่งขึ้นได้ โอ้โห มันคือพลังที่อยู่ในตัวสถานีพลังที่อยู่กับ อาณาบริเวณนั้นมันจะแบบเหมือนขลังอ่ะมันเหมือนกับโบสถ์มหาอุดอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่มันคือสถานีสร้างสรรค์ของทีมที่สร้างสรรค์บอกต่อครับเพราะว่าอยากเจอพวกเราที่เผื่อจะสนใจขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ